นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กิจกรรมแข่งขันฟุตบอลนาไนคัพ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กิจกรรมนาในสัมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรป่าตอง ครั้งที่ 1/2567 นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กิจกรรมแข่งขันฟุตบอลนาไนคัพ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ร่วมทำกิจกรรม Big Cleaning Day ล้างทำความสะอาดถนนบางลาป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ประจำปี 2567 ของโรงพยาบาลป่าตอง วันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา ที่สนามหญ้าเทียมป่าตองฟุตบอลคลับ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนาไนคัพ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการชุมชนบ้านนาใน และนักกีฬาฟุตบอล ร่วมในพิธีเปิด สำหรับโครงการดังกล่าว จัดขึ้นโดยกองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับชุมชนบ้านนาใน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีการออกกำลังกายและเล่นกีฬา สร้างความรัก ความสามัคคีของประชาชนในชุมชน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชน ภายใต้กิจกรรมด้านต่างๆของชุมชน โดยกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนาในคัพ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 เมษายน 2567 ณ สนามหญ้าเทียมป่าตองฟุตบอลคลับ
4 3 2 1ค่ะเสียงกระหวูดดังกังวานมากนะคะก็เป็น
วันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ที่ทำการชุมชนบ้านนาใน นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กิจกรรมนาในสัมพันธ์ โดยมีคณะกรรมการชุมชนบ้านนาใน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดขึ้นโดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับชุมชนบ้านนาใน เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการสืบสานจารีตประเพณี วัฒนธรรมอันดีงาม ให้คงอยู่สืบไป ซึ่งกิจกรรมภายในงาน มีพิธีทางศาสนา ทำบุญตักบาตร ฟังธรรมเทศนา ส่งน้ำพระ และรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ
โตเมพุทโธ ตุวังภวตาปิยติโยวิวัจจัน
วันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมชั้น 3 สถานีตำรวจภูธรป่าตอง นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ได้เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรป่าตอง ครั้งที่ 1/2567 โดยมีนางสาวภการรัตน์ตามชู ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรป่าตอง เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเฉลิมชัยเหินสวัสดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าตอง และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ รายงานผลการปฏิบัติงานในด้านต่างๆของสถานีตำรวจภูธรป่าตองในรอบเดือนที่ผ่านมา และร่วมนำเสนอความต้องการของประชาชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหา และแจ้งผลการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหา
ก็ อยากจะบอกท่านผู้กำกับว่าตอนนี้คือเมื่อก่อนการจราจรเราอาจจะติดขัดนะครับในช่วงหน้าไฮที่ผ่านมาและตอนนี้อาจจะดีขึ้นด้วยว่าการท่องเที่ยวเราอาจจะซบเซาลงนิดนึงแล้วก็นักท่องเที่ยวน้อยลงก็ทำให้การจราจรแต่สิ่งที่ผมเห็นตลอดเวลาที่ผ่านมาก็อยากจะชื่นชมนะครับว่าเราเห็นตำรวจที่เป็นคนปฏิบัติงานนะครับอยู่กันถึง 4-5 ทุ่ม
วันอังคารที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 20 นาฬิกา ที่สนามหญ้าเทียมป่าตองฟุตบอลคลับ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนาไนคัพ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการชุมชนบ้านนาใน และนักกีฬาฟุตบอล ร่วมในพิธีปิด สำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลนาในคัพ ประจำปี 2567 มีดังนี้ อันดับที่ 1 ทีมสทโดม อันดับที่ 2 ทีมสสแซม อันดับที่ 3 ทีมบ้านอันดาและทีมสอทอหนุ่ม นักเตะยอดเยี่ยมได้แก่นายปัทภีเทียมทัน จากทีมสอทอโดม
ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และส่งเสริมการเล่นกีฬา ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี
วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่บริเวณถนนบางลาป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ร่วมทำกิจกรรม Big Cleaning Day ล้างทำความสะอาดถนนบางลาป่าตอง เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน กลุ่มภาคีเครือข่ายของเทศบาลเมืองป่าตอง สมาคมโรงแรมหาดป่าตอง และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ โดยกิจกรรม Big Cleaning Day ล้างทำความสะอาดถนนบางลาป่าตอง จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อม ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ อีกทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึก ด้านการดูแลรักษาความสะอาด ชุมชน สถานที่สาธารณะ และแหล่งท่องเที่ยว ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดูแลสภาพแวดล้อมในชุมชน ให้มีความสะอาดอีกด้วย วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง ได้ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะ หรืออุจจาระไม่ได้ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดโดยงานส่งเสริมสุขภาพ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อให้ผู้ที่มีภาวะติดบ้านติดเตียง สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขในชุมชนได้อย่างทั่วถึง ตลอดจนมีสุขภาพการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น วันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.ที่โรงพยาบาลป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ประจำปี 2567 ของโรงพยาบาลป่าตอง โดยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลป่าตอง สมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง เข้าร่วมกิจกรรม
เที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจาก ลองเชื่อคำน้อง สาวนครเขียวเรืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแลง